ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมา รีวิว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ คาเฟ่คันทรีนะครับเนี่ยฮะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดอุบลนะครับ ก็จะมี เต็นท์นะครับน่านอนมากนะครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ 11 องศานะครับ ก็จะ มีเต็นท์ให้นอนนะครับ อยู่ริมเวิ้งน้ำ แถว อุบลนะครับ นี่คือ ส่วนหนึ่งของเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็สวยงาม ในช่วงนั้น บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ใคร อยากมาเที่ยวที่ก็ น่าสนใจเดียวครับ จะดู น้ำ บรรยากาศ น้ำค่อนข้างลดลงนิดนึงครับ จนเป็นช่วงหน้าน่าจะต้อง เข้าไปนั่นนะครับในดวงอาทิตย์ ยามเช้า มี เรือด้วยนะครับ มีบานาน่าโบ๊ทอยู่ทางโน้นนะฮะ อันนี้เรือ ซึ่งจะมีค่าเช่าต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งโน้นก็มีนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็จะมีคาเฟ่กาแฟ นะครับ นะฮะบรรยากาศ มีเต็นท์ให้นอนนะครับในช่วงกลางคืน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ค่าที่พักช่วงนี้ก็อาจจะเป็น low season นะครับ ก็จะเป็นพัก คืนละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอาหารเช้าให้ใน ตอนเช้านะครับ เนี่ย บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงเย็นก็ ช่วงเช้าก็จะหนาวเย็นหน่อยนะครับ นะ มีสะพานให้ เดินเล่นถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ด้านหลังนะครับ เนี่ย มีผัก ปลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเดินพาไปดูนะครับ อันนี้สวนผักนะฮะ นี่ฮะ ดอกไม้นะครับ สวยงาม นี่เป็นข้าวปลูกต่างๆครับ จะรีวิวประมาณนี้ครับ มา